แฟนสุดช็อกภาพล่าสุดอีมินโฮไปทำอะไรมาหน้าถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ พระเอกซุปตาอีมินโฮ ลีมินโฮ เกิดประเด็นถกเถียงกับภาพล่าสุดที่ดูเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด การปรากฏตัวของอีมินโฮทำให้เกิดกระแสฮือฮาอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพถ่ายบางภาพดึงดูดความสนใจของสาธารณชน ทำให้พวกเขาประหลาดใจ มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปลักษณ์ปัจจุบันของเขา หลายคนเชื่อว่าใบหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนมากนัก แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนประหลาดใจก็คืออาการบวมบนใบหน้าของพระเอกดัง เมื่อมองในระยะใกล้จะสังเกตได้ง่ายว่าใบหน้าของลีมินโฮดูบวมอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทำให้เสน่ห์อันหล่อเหลาของเขาลดน้อยลงอย่างมาก ชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรากฏตัวของลีมินโฮในปัจจุบัน ฉันจำเขาไม่ได้เลย คิมทันเคยดูเท่มาก อัญญประกาศคู่ ในความเป็นจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อีมินโฮกลายเป็นหัวข้อสนทนา เนื่องจากอาการบวมบนใบหน้าที่เห็นได้ชัดเจนซึ่งเกิดจากน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ก่อนหน้านี้ระหว่างงานอีเวนต์ในประเทศไทย นักแสดงชายสร้างความปั่นป่วนในหมู่แฟนๆ เนื่องจากใบหน้าของเขากลมและน่าดึงดูดน้อยกว่า